วัตถุธาตุมงคล เสือ เป็นเครื่องรางอันศักดิ์สิทธิ์ เด่นดีครอบจักรวาล ทางด้านเสน่ห์เมตตาบารมี มหาอำนาจ เสริมตบะ เป็นมหากัน มหาอุด มหาปราบ มหาชนะ แคล้วคลาดคงกระพัน มีอำนาจสะกด กัน แก้สิ่งชั่วร้ายจากพลังงานอัปมงคลทั้งหลาย จะเข้ามากล้ำกลายมิได้เลย เปิดจองแล้วสุดยอดวัตถุมงคลเสือรุ่นพยัคฆราชเขาอ้อ โดยพระอาจารย์รรสิริ แห่งวัดภูเขาทอง จังหวัดพัทลุง สายตรงสำนักตักกศิลาเขาอ้อ ปลุกเสกสามพิธีสามวาระอันเป็นมงคลยิ่ง หนึ่ง ปลุกเสกพิธีใหญ่โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสายเขาอ้อมากมาย ณ วัดโคกสูง สงขลา สอง ปลุกเสกพิธีใหญ่ ณ วัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง สาม ปลุกเสกเดียวสุดเข้มขลังเต็มกำลังเสือ โดยพระอาจารย์รรสิริ ณ วัดภูเขาทอง ในการจัดสร้างครั้งนี้ จัดสร้างทั้งหมดสองแบบ คือ หนึ่ง รูปหล่อเสืออุดมวลสาร สอง ลูกอมเสืออุดมวลสาร มวลสารในการจัดสร้างเสือสายเขาอ้อในครั้งนี้ มวลสารสำคัญก็คือน้ำมันว่านยาเขาอ้อ ข้าวเหนียวดำยุคของพ่อท่านคล้อยวัดภูเขาทอง มวลสารของพระอาจารย์รรสิริวัดภูเขาทอง หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกวัดพระโค ไม้มณีโคตรต้นเดียวในโลก พระว่านจำปาสัก กรุพระธาตุพนม ยาคูขี้หอม พระเครื่องเนื้อผงพุทธคุณร้อยแปดหลวงปู่สุวรรณคำจันทสาโร วัดป่าพระธรรมเทพวงศ์สปปลาว ว่านร้อยแปดชนิด ผงพุทธคุณร้อยแปดเกจิอาจารย์ ยี่สิบห้าศตวรรษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย และผงมหาอำนาจพุทธคุณอื่นๆ อีกมากมาย ท่านใดสนใจจองวัตถุมงคลรุ่นนี้สามารถจองวัตถุมงคลได้แล้วที่เพจนี้หรือที่วัดนะครับ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้เลยครับ